ครับสวัสดีครับจาก Siopao Channel นะครับ วันนี้มีไฟฉายเดินป่ารุ่นหนึ่งจะมาแนะนำให้ดูนะครับ เป็นไฟฉายรุ่น LEDLENSER M5 นะครับ ไฟฉายตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันคืออะไร ไฟฉายตัวนี้ใช้ถ่านแค่ 2A 1 ก้อนนะครับ แต่สามารถให้ runtime หรือระยะเวลาการเปิดใช้งานเนี่ยสูงสุดถึง 4.5 ชั่วโมงนะครับ ที่ความสว่างสูงสุดถึง 140 ลูเมนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าใช้งานยังไง วิธีใช้งานคือกดที่สวิตช์ด้านท้ายนะครับ 1 ครั้งเป็นความสว่างสูงสุดนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งจะเป็นการ dim ลงมานะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายจะเป็นโหมด strobe นะครับ เพื่อใช้เป็นการป้องกันตัว ข้อดีของไฟฉายตัวนี้คือสามารถซูมได้นะครับ นี่นะครับ เป็นการรวมแสงด้วยเลนส์ของมันนะครับ แต่ไอ้ซูมเนี่ยข้อเสียคือระดับการกันน้ำมันอาจจะน้อยลงนะครับทำให้ความสามารถในการกันน้ำอาจจะไม่ได้เท่ากับไฟฉายรุ่นอื่น ซึ่งในระดับ IPX4 เนี่ยการกันฝนอะไรอย่างนี้ผมถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหลอด Cree LED นะครับ ซึ่งสามารถซูมได้โดยปรับตรงนี้นะครับ ใช้มือเลื่อนเข้าเลื่อนออก ข้างในก็ใช้ 2A 1 ก้อนนะครับระยะทางที่มันสามารถส่องได้สูงสุดถึง 120 เมตรนะครับ ที่ความสว่างสูงสุด 140 ลูเมนนะครับ ก็ถือเป็นไฟฉายที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับ ดูจากขนาดกระทัดรัดเหมาะมือ ใช้เป็นป้องกันตัวก็ได้นะครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับ ถึงที่อยากจะพกติดกระเป๋าไว้ด้วยน้ำหนักที่มันเบาขนาดนี้นะครับ ก็สนใจยังไงลองถามกันมาได้นะครับสำหรับแหล่งซื้อขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดี